โอเค ดีอยู่ที่แปลว่า
อยากให้
ไม่ไม่
แต่เขาแปลสีสวยไปหน่อยแต่ว่าเขาแปลสี
อยากให้เพิ่มไอตัวละครตัวหนึ่งเข้ามา
ตัวอะไร
ลุงตู่
กูว่า minecraft มันก็ยังเป็น minecraft ในสายตากูเหมือนเดิมอะไม่ว่ามันจะไปอยู่กับใครทำก็เหอะ
เออ
เห็นเกมสี่เหลี่ยมอย่างสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมปุ๊บต้องพูดว่า minecraft
พี่ขอ TNT สักเอ้ยพี่ไปลงหาแร่ดำมาไหมพี่
ผมมี TNT สองลูก
ชิลลาเทนเซ่
จินทอกเซ
ตูม
ลาลาเซนชิลเคน
เยี่ยมตรี
ฮัลโหล
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลลาบ้าดิ
ฮัลโหล
จริงด้วยเข้ามาวิหนึ่งก็หาย
เออพี่เดี๋ยวขอ
ใช่แล้วเขาพิมพ์ว่าอะไร
ฮัลโหล
พี่
แล้วก็หายไปเลย
เออ
ใช่
พี่อีกหนึ่งอย่างด้วยพี่อีกหนึ่งอย่าง
อ่าฮะ
ทำไม อะไรวะ เออ
ควิกชาร์จ
บักตี้ไหม ใครมาสร้างหินทีโพสแถวนี้
กูควรจะปรับ bitrate ให้ขึ้นมากกว่านี้หน่อยหนึ่งนะ
ทุกคนใครอยาก แก่บ้าง ผสมสีแก่กันบ้างมา
ปรับเลย
ปรับ bitrate ให้มันสูงกว่านี้หน่อยเฮีย
ผสม
ไอโซอยู่ไหมไอโซอยู่ในเซิร์ฟไหม
ไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่พี่
ไม่อยู่เสียชีวิตไปแล้ว
เออเสียชีวิตไปแล้วเฮียตั้งหลุมศพไปละ
ไว้อะไรด้วยไว้อะไรด้วย ไว้อะไรด้วย
โอ้ไอโซ ไม่น่าเลย
ไว้ไรเดอร์ตีนไว้ไรเดอร์ตีนกูเนี่ยแหละ
เอ้า
เออแล้วกูก็จะยกนิ้วกลางขึ้นอ่ะแบบโชว์เลยอ่ะ
อ้าว
เออ
เมื่อกี้คุณหลุดเหรอ
อะไรกันขนาด
เฮ้ยบ้าน
เมื่อกี้คุณหลุดเหรอครับ
นี้
แป๊บนะแป๊บนะ
ใครมันตัดต้นไม้แบบนั้นวะ
เอ้าพี่
ฮะ
ทำไมเต่าหายไปหมดเลยอะ
ทำไมมันไม่ตัดได้หมดเลยวะต้นไม้นั่นอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิก็ยังสงสัยทุกวันเนี่ย
ไม่พี่เขา ทำไม่เป็น
เต่าหาย
ขอดูได้
เอ๊ะทำไม bitrate มันไปได้ไม่สุดวะแป๊บนึง
หาย ทำไม
ชิลลาเทนเซ่
แป๊บแป๊บแป๊บกำลัง
พี่
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
พี่ผมจะบอกพี่ผมฆ่าเต่าพี่หมดเลยพี่เชื่อป่ะพี่ผมฆ่าเต่าพี่หมดกรงเลย
ลาเซนกัน อ้าวใครฆ่าเต่า
โคตรเลย
อยู่ไหนคนฆ่าเต่า
โคตร พี่อะผมฆ่าล้างโคตรเต่าพี่หมดเลยอ่ะ
ลุงพี่เจอเป็ดเลยเย่เฮ่
เออไม่ใช่เต่าผมนี่หว่าเต่าคนตี้เปล่า
เออของมินิอาติ
เต่าคนตี้
ดูนี่สิดูตัว
อ่าแล้วพอเขาเข้ามาแล้วก็
ไอ้ไก่ฟิล์มหายไปหมดเลยวะหายไปทั้งเล้าอ่ะ
ก็นี่ไงก็
ใช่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 
USA ไง
อ่ะ
พี่
หายไปทั้งเล้าเลยไง
เลว
พี่เสกของเสกคือด้วยพี่เสกออกซิเดนโต้หนึ่งตัวอวยเป็น
เลว
ทำไมภาพ
อวย
อย่า
มันแตกวะไอ้เหี้ย
ถ้ามันแตกเหรอ
ตอน stream อะ
ใช่ภา
เน็ตหรือ
ทำไมวะ
พมันดูแตกๆอะใน
เปล่าเน็ตหรือเปล่า
stream อะพี่
ใช่ไหม
ไหนกูดูดิ
เน็ตหรือเปล่า
ไปศึกษาเอาพี่
ไปไป ไปไหนกู
ไปศึกษาใน YouTube เอา
ไหนกูดูดิ
พี่ผมขอถามไปอย่างได้ไหมพี่ใครเป็นคนสร้างฟาร์มโง่ๆนี้ขึ้นมาพี่
พี่
เฮ้ย
ทำไมภาพมันแตกวะ
ถามไม่หยุดเลย
แตกใช่ไหม
โอ๊ยรำคาญ
เออภาพมันแตกอะ
รำคาญไหม ฉันจะถาม
ภาพมันแตกภาพมันแตกอะ
ทำไม่ ที่จะพูด
ใครมันเอาบล็อกนี้มากดวะเอ้ยไม่เอามาติดตรงนี้เนี่ย
งั้นรอแป๊บนึงขอปรับเดี๋ยวปรับการตั้งค่า OBS ใหม่ก่อน